ซุปนะครับที่ลูกๆสามารถทำให้คุณแม่ทานกันได้ เพราะว่าทำไม่ยากแล้วก็มีคุณค่ามากมาย เราจะทำซุปมะเขือเทศตะไคร้หอมนะครับ พูดถึงตะไคร้เนี่ยครับต้องบอกว่านอกจากมีความหอมแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราทานเข้าไปยังช่วยในเรื่องแก้จุกเสียดแน่นท้อง ส่วนมะเขือเทศนะครับต้องบอกว่าเขามีสารไลโคพีนครับ นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามินทั้ง A B1 B2 C E K โอ้โห รับประทานเข้าไปแล้วผิวพรรณเต่งตึงนะฮะทำให้คุณแม่ของเราดูสาวเสมอเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำสต๊อกที่มีรสแล้วก็ความหอมของตะไคร้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นสต๊อกผักนะครับ ผมก็ต้มให้เดือดดีแล้วนะฮะ ใช้ตะไคร้ประมาณสัก 4 ต้นก็ได้นะครับ หั่นเป็นท่อนนะครับ นี่นะฮะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็เคี่ยวเขาไปสักครู่หนึ่งให้น้ำสต๊อกของเราเนี่ยมีกลิ่นตะไคร้ที่หอมนะฮะสัก 10 นาที 15 นาทีก็ได้นะครับ นอกจากมะเขือเทศนะฮะที่เราจะเอามาใช้ทำซุปเรายังมีหัวหอม ซอยก็ได้ครับ น้ำมันครับ ใส่ผักทั้ง 3 อย่างลงไปเลยนะครับ กระเทียมนะฮะกลีบหนึ่ง ผัดผักทั้งหมดของเรานะครับ ให้หอมดี แน่นอนครับ เกลือครับ ระหว่างที่เราผัดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเศษที่เรียกว่าซูกนะครับไม่ต้องกังวลนะครับหลังจากที่เราใส่มะเขือเทศมะเขือเทศมีความเป็นกรดเศษเหล่านั้นจะหลุดออกมาเองครับผักของเรานุ่มแล้วนะครับผมลดไฟลงมานิดหนึ่ง มะเขือเทศจะใช้มะเขือเทศทั้งลูกมาบดเองก็ได้แต่วันนี้ผมเพื่อความสะดวกซื้อแบบที่เขาบดมาแล้วเลยนะฮะ หนึ่งกระป๋องเนี่ยพอดีเลย ลองดูนะครับ พอเราใส่ลงไปนะครับเศษริมๆพวกนี้ฮะที่ติดๆอยู่เห็นไหมครับแค่เอาลูบๆก็หลุดแล้วครับ น้ำตะไคร้หอมแล้วฮะกรองครับ พอซุปของเราเดือดพล่านลดไฟนะครับ ให้อ่อนลงให้เขาเดือดไปอย่างช้าๆเคี่ยวซุปประมาณ10 นาทีครับ ที่ปั่นซุปนะฮะเราสามารถจะเอาลงปั่นในโถปั่นน้ำธรรมดาก็ได้นะครับแต่พอดีผมมีอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งต้องบอกว่าสารพัดจริงๆมีทั้งตัวตีน้ำสลัดตัวตีครีมนะครับแต่วันนี้ผมจะใช้หัวที่เป็น เหมือนที่ปั่นซุปปั่นซอสนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอะแดปเตอร์เราเปลี่ยนใช้ได้นะฮะเท่านี้เองเสร็จละเรียบร้อยเวลาล้างก็สะดวกนะครับ ก็ปั่นให้ทุกอย่างเนียนดีนะครับแล้วล่ะแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมฮะพอผมใช้เสร็จแล้วเนี่ยแค่ปลดล็อกแค่นี้เราตัวนี้ไปล้างก็จบแล้วครับ โยเกิร์ตเล็กน้อยนะครับ ไข่ขาวต้มสุกนะครับ โรยด้วยพาสเล่ครับเล็กน้อย พริกไทยป่นครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยตะไคร้ซอยอีกเล็กน้อยครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งซุปที่ตั้งใจจะทำเพื่อแม่ของเรานะครับกับซุปมะเขือเทศตะไคร้หอมครับ